ครับจึงมาวิวชั่งทองคาเฟ่ ดู มีสัตว์เยอะ เงยดินดาให้ฮังกูสก่อน อ้าวเบ๊ะ สไปเดอร์แมนหัวทิ่ม หัวที่แบทแมนเลยใหญ่ มีน้ำ
อันนี้มันคือพันธุ์อะไรลูก
แบบเดอร์ อ่ะ <laughs> ดู เวะมังหะ <laughs> เวะมังหะ มาตรงนี้ แบทแมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนหัวทิ่มรู้ไหมเพื่อน เพื่อนดู มีม้า ม้าของจริง คืออะไรมันมองงมันไม่มีสระมันไม่เห็นสระ อ๋อมีสระอยู่ มันคือมังคี มังคี โอ้ มีม้า ม้า ขบุบขบุบขบุบม้า มีม้าขบุบขบุบขบุบมี หัว มีกวาง กวาง กวาง แพะ แพะ กับไก่ไก่อยู่ตรงนั้น ไก่มันอยู่ตรงนั้น มี อ๋อนอนสิ มาหน่อย จริงจังไป ดู กระต่ายกระต่าย ที่เห็นกระต่ายแล้ว กระต่าย กระต่าย สวัสดีครับ สวัสดีครับ บายบาย ไม่รู้เฮ้ย ใช่ โอ้ไม่ใช่กวางมันชื่อแอนติวูปส์ บ้านน้อยแม่ นะครับจิงเจอไว้ เพิ่มมาหน่อยตรงนี้ ดู เปะกับกาบ เปะกับกาบ โอ้โห บัฟฟาโล ใช่ เจอ ซูเปอร์ฮีโร่เยอะไดโนเสาร์กับแบทแมนสไปเดอร์แมน กับอะไรซึ่งไปมอง สี green หกแมชหก อะไร บัตเตอร์ ใช่โอ้ ใช่ ดูสไปเดอร์แมนกับแบทแมนด้วยกับโฮ โฮ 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 เอ้า เอ้า ทำไม เธอไม่มีขามั้ง ขามั้ง หายไปไหนขา โอ้มา มาดู ดูหมา ป้าแห่งหมาไหม ดูมีไอศครีมด้วยเพื่อน เอาดู มีเรนโบว์ไอศครีมอยากกิน อันจริงเจอเรนโบว์ จริงเจอเรนโบว์อยู่ตรงนั้น ตรงนั้นใช่ เรนโบว์
หนูจะกินอันนี้ใช่ไหม
ใช่
ติม
ถ้าคุณกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ๊ายบาย